เอาละครับ การเผชิญหน้ารอบใหม่ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับนิโคลัส มาดูโรเนี่ยกำลังดึงให้เวเนซุเอลากลับมาอยู่ในสปอตไลท์ของโลกอีกครั้ง แต่ว่าเบื้องหลังคำพูดแรงๆที่เราได้ยินกันเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องราวความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนแล้วก็ยาวนานซ่อนอยู่ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน มาดูโรคือผู้นำเผด็จการคำพูดแค่ประโยคเดียวจากโดนัลด์ทรัมป์ก็เหมือนกับจุดไฟความตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งเลยครับ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าสมรภูมิระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาเนี่ยมันยังคงร้อนระอุอยู่เสมอ คำถามก็คือว่านี่เป็นแค่ลมปากทางการเมืองหรือเปล่า หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่จริง ๆ แล้วทำไมเวเนซุเอลาถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญบนเวทีโลกอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันครับ โอเค วาทกรรมที่แข็งกร้าวแบบนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ และการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคลาตินอเมริกา และก็แวดวงการเมืองในวอชิงตันเลยทีเดียว พอทรัมป์พูดปุ๊บเนี่ยโอ้โห โลกแบ่งเป็นสองข้างทันทีเลยครับ ฝ่ายหนึ่งก็จะมองว่านี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นี่คือการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เพื่อสิทธิมนุษยชน แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับมองว่า เดี๋ยวก่อน นี่มันคือการแทรกแซงกิจการภายในที่อันตรายมาก แล้วก็อาจจะทำให้ภูมิภาคที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยไร้เสถียรภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก แน่นอนครับทางฝั่งการากัสก็ออกมาตอบโต้แบบทันควันเลย รัฐบาลมาดูโรก็ประณามคำพูดของทรัมป์ว่าเป็นการคุกคามอธิปไตย แล้วก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าจักรวรรดินิยมสหรัฐที่เขาต่อต้านมาโดยตลอด แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปดูเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มันใหญ่โตเนี่ย เราต้องถอยกลับมาดูข้างในกันก่อน ข้างในเวเนซุเอลาเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือภาพข้างในเวเนซุเอลามันเป็นวิกฤตที่ซ้อนวิกฤตจริง ๆ ครับ เศรษฐกิจนี่คือพังไปแล้ว เงินเฟ้อ โอ้โห พุ่งไปแล้วจนแทบจะไม่มีค่า แล้วก็การขาดแคลนทุกอย่างตั้งแต่ยาไปจนถึงอาหาร ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ทำให้สถานการณ์มันเปราะบางมากๆ เหมือนกับเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะปะทุได้ตลอด ทีนี้แรงกดดันที่เราเห็นกันวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ มันเป็นแค่ฉากล่าสุดของนโยบายที่เรียกว่ากดดันขั้นสูงสุด ที่สหรัฐใช้กับเวเนซุเอลามานานหลายปีแล้ว คือนโยบายกดดันขั้นสูงสุดของสหรัฐเนี่ยมันค่อยๆ บีบเวเนซุเอลามาเรื่อยๆเลยครับ เริ่มจากการคว่ำบาตรทางการเงินก่อนเลย จากนั้นก็ไปเล่นของใหญ่ตัดเส้นเลือดหลักทางเศรษฐกิจ ก็คือการคว่ำบาตรน้ำมัน ไปจนถึงการสนับสนุนฝ่ายค้านอย่างเปิดเผย แล้วตอนนี้ก็กลับมาใช้วาทกรรมที่แข็งกร้าวอีกครั้ง มันคือการเพิ่มแรงกดดันแบบไม่หยุดเลย เรื่องราวนี้มันเลยไม่ได้มีผู้เล่นแค่สหรัฐกับเวเนซุเอลาแล้วละครับ แต่เวทีนี้ได้กลายเป็นสนามประลองกำลังของมหาอำนาจระดับโลกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โลกเรามันแบ่งขั้วกันชัดเจนมากครับ ในขณะที่สหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกพยายามโดดเดี่ยวมาดูโร อีกด้านหนึ่งก็มีมหาอำนาจอย่างรัสเซียจีนแล้วก็อิหร่านที่คอยให้การสนับสนุน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องการทูต เวเนซุเอลาก็เลยกลายมันเหมือนจุดศูนย์กลางของเกมชักเย่อทางภูมิรัฐศาสตร์ไปเลย แต่ว่าท่ามกลางเกมการเมืองของประเทศใหญ่ๆพวกนี้ คนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุด ก็คือประชาชนชาวเวเนซุเอลาเองครับ อนาคตของพวกเขาเนี่ยมันเหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่เปราะบางจริง ๆ มากกว่า 7 ล้านคน นี่คือจำนวนชาวเวเนซุเอลา ที่ถูกสถานการณ์บีบให้ต้องอพยพออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง มันกลายเป็นหนึ่งในวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วครับ และนี่คือราคาที่มนุษย์ต้องจ่ายจากความขัดแย้ง ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของทรัมป์กับมาดูโร แต่มันคือการปะทะกันของโลกสองใบเลยทีเดียว โลกที่เชื่อในระบบประชาธิปไตยและทุนนิยม กับอีกโลกหนึ่งที่เชื่อในระบอบสังคมนิยมและการต่อต้านอิทธิพลจากภายนอก มันเลยทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้ครับว่า แรงกดดันจากข้างนอกเนี่ยจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในเวเนซุเอลาได้จริงๆหรอ หรือว่ามันจะยิ่งผลักให้ระบอบของมาดูโรแข็งกร้าวยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ทิ้งให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมต่อไป นี่เป็นบทสรุปที่ยังไม่มีใครเขียนจบ และทั้งโลกก็ยังคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ